สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มาเหนือเมฆนะครับวันนี้ก็จะต่อเนื่องกันมาจากเมื่อคลิปที่แล้วซึ่งยังอยู่ในตอนของแม่น้ำแห่งผลงานนะครับ ผลงานวันนี้เนี่ยจะเป็นผลงานที่4ที่5และก็ที่6ย้ำนะครับว่ามีทั้งหมด27ผลงานด้วยกัน เพราะฉะนั้นอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เนื้อหาใจความสำหรับผลงานในวันนี้นะครับเริ่มต้นที่ ผลงานที่ว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ สาระสำคัญของการพัฒนาประเทศในช่วง 20 ปีตามระยะเวลายุทธศาสตร์ชาติ ระหว่างพุทธศักราช 2561 จนถึงพุทธศักราช 2580 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการจะให้บรรลุผลเนี่ยนะครับ คือการสร้าง ความสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมและก็สิ่งแวดล้อม เรียกว่าต้องไปด้วยกัน กล่าวได้ว่าในช่วงเวลา 8 ปีในการเข้ามาบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้ง การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายใต้รัฐบาลของคสช.และการเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งด้วยการเสนอชื่อของพรรคพลังประชารัฐโดยมติเห็นชอบของสมาชิกรัฐสภาเนี่ยนะครับ ตลอด 8 ปีนี้มีผลงานเกิดขึ้นมากมายเหลือเกิน ทั้งการแก้ไขปรับปรุงสานต่อจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ และวางเป้าหมายไปสู่อนาคตภายใต้แผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ระหว่างปี 2561 จนถึงปี 2580 ตามแผนดังกล่าวเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์มีเข็มในการมุ่งพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล สำหรับใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆให้สอดคล้องและก็บูรณาการกันอันจะก่อให้เกิดเป็นพลังผลักดันร่วมกันของคนไทยทั้งชาติไปสู่เป้าหมายภายในเวลา 20 ปีเพื่อให้ประเทศไทย บรรลุวิสัยทัศน์ของประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งเป็นฐานรากสำคัญของทฤษฎีใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงวางเอาไว้ สำคัญอย่างยิ่งเนี่ย ก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ถือได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์ฉบับแรกของประเทศไทยตามรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ผ่านความเห็นชอบของประชาชนจำนวน 16,820,000 เสียงด้วยกัน จากการลงประชามติเมื่อวันที่ 7 เดือนสิงหาคม 2559 โดยคิดเป็นร้อยละ 61.35 ของจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์ 29,740,000 คน สาระสำคัญของการพัฒนาประเทศในช่วง 20 ปี ตามระยะเวลายุทธศาสตร์ชาติ ระหว่างปี 2561 จนถึงปี 2580 ที่พลเอกประยุทธ์ ต้องการจะให้บรรลุผลเนี่ยนะครับ คือการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยจะมียุทธศาสตร์ทั้งหมด 6 ด้านด้วยกัน คือด้านความมั่นคง ด้านความสามารถในการแข่งขัน ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ สรุปก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ยเป็นแผนภาพรวมใหญ่ที่พลเอกประยุทธ์ต้องการที่จะทำให้ทุกส่วน ในสังคมเข้าใจแล้วก็เห็นภาพรวมของประเทศไทยในอนาคตเดียวกัน แล้วเดินไปสู่เป้าหมายที่ตรงกันโดยเป็นกรอบเป้าหมายในการพัฒนาประเทศที่จะทำให้การพัฒนาเนี่ยเกิดความต่อเนื่อง มีแผนทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะปานกลางซึ่งได้แก่แผนปฏิรูปแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและก็แผนความมั่นคงแห่งชาติ แผนเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเป็นนกลไกสำคัญในการถ่ายทอดการขับเคลื่อนประเทศให้บรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ตามแผนยุทธศาสตร์ 20 ปีในทางปฏิบัตินั้นนะครับกรอบแรกที่พลเอกประยุทธ์ได้กำหนดคือวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์นี้ ในโอกาสที่ได้ไปแสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนประเทศไทยในระยะเปลี่ยนผ่าน เป็นการแสดงปาฐกถาเมื่อวันจันทร์ที่ 9 เมษายน ปีพุทธศักราช 2561 ที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ในการก้าวสู่ Thailand 4.0 เนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องทำวันนี้คือสร้างความเป็นธรรมขึ้นมาให้ได้ สร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำโดยใช้โครงสร้างทางกายภาพที่ไม่ใช่กายภาพเสริมเข้าไปด้วย เศรษฐกิจของเราเป็นระบบเสรีนิยม การที่ทุกคนจะรวยเท่ากันนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่เราต้องทำให้เกิดการกระจายรายได้ที่เหมาะสม เศรษฐกิจจะดีขึ้นในภาพรวมซึ่ง Thailand 4.0 เป็นวิสัยทัศน์เชิงนโยบายของรัฐบาลที่จะเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจของประเทศจากรูปแบบเดิมไปสู่รูปแบบใหม่เพื่อให้ประเทศก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลางไปเป็นประเทศที่มีรายได้สูง ซึ่งเราก็ต้องมีการวิจัยพัฒนา สร้างนวัตกรรมของเราเองแต่บางทีอาจจะช้าเกินไป จึงต้องเรียนรู้จากต่างประเทศควบคู่กันไปด้วยเราต้องคิดแบบตะวันตกคือคิดให้กว้างคิดให้ไกลคิดให้ลึกคิดให้นอกกรอบเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างตะวันออกคือทำด้วยความรอบคอบและยั่งยืนโดยใช้ความได้เปรียบของประเทศไทยใน2ด้านด้วยกันคือความหลากหลายเชิงชีวภาพกับความหลากหลายเชิงวัฒนธรรมเป็นปัจจัยหลักในการนำไปสู่ความสำเร็จ นี่แหละครับคือเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเป็นหัวข้อวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 สู่ความมั่นคงมั่งคั่ง และยั่งยืน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังที่รักครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ทุกวันนี้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในยุค 3.0 นะครับ รายได้ของประเทศยังอยู่ในระดับปานกลางไม่สามารถที่จะขยับเพิ่มขึ้นไปจากจุดนี้ได้ตั้งแต่ปี 2539 เป็นต้นมา หลังวิกฤตต้มยำกุ้งซึ่งผ่านมาหลายรัฐบาลแล้วนะครับปรากฏว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยอยู่ระหว่างร้อยละ 3 ถึงร้อยละ 4 ต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับช่วงระหว่างปี 2500 จนถึงปี 2536 ซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูงถึงร้อยละ 7 ถึงร้อยละ 8 ต่อปี การตกอยู่ในกับดักรายได้ปานกลางในยุค 3.0 นี้นะครับ ไม่เพียงแต่จะก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ เกิดช่องว่างทางรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจนซึ่งมีอยู่สูงเท่านั้น ยังส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลในการพัฒนาอีกด้วยนะครับดังนั้น การจะก้าวให้พ้นจากกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงได้ประกาศวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 ซึ่งก็เปรียบกับเสมือนเข็มทิศในการนำพาประเทศชาติเดินออกจากกับดักที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศ ด้วยการเร่งพัฒนาและปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจด้านต่างๆให้เป็นประเทศเศรษฐกิจใหม่ หรือว่า New Engines of Growth เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประเทศและประชาชน วิสัยทัศน์ประเทศไทย 4.0 เนี่ยนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนใน 4 ด้านด้วยกันได้แก่ด้านความมั่งคั่ง ทางเศรษฐกิจ ที่จะต้องลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศลงไป แล้วหันมามุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาคอุตสาหกรรมไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม รวมถึงการเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ไปสู่สินค้าในเชิงนวัตกรรมเปลี่ยนจากการเน้นภาคการผลิตสินค้าไปสู่เน้นภาคบริการมากขึ้นด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ การปรับเปลี่ยนด้านที่2เนี่ยนะครับ คือการสร้าง ความอยู่ดีมีสุขให้กับคนไทยทุกกลุ่มในสังคม เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมไทยและก็เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ดังนั้นทุกภาคส่วนจึงต้องมีส่วนร่วมในการลดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบาง และยังมีฐานะความเป็นอยู่ที่ลำบากอยู่มาก ทำอย่างไรให้สามารถหลุดพ้นจากความเหลื่อมล้ำนั้นได้ นั่นก็โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการเกษตรในการผลิตเพื่อสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้น เปลี่ยนจากการเกษตรแบบใช้แรงงานในปัจจุบัน ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ที่เน้นการบริหารจัดการและเทคโนโลยีหรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Smart Farming เป็นเกษตรกรในแบบที่เป็นผู้ประกอบการด้วยรวมทั้งส่งเสริมให้ SME และวิสาหกิจชุมชนเนี่ยนะครับ ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อยกระดับธุรกิจเปลี่ยนจาก SME ที่รัฐ ต้องให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาไปสู่การเป็น Smart Enterprise และบริษัทเกิดใหม่ที่มีศักยภาพสูงหรือว่า Startup เปลี่ยนภาคการบริการแบบดั้งเดิมซึ่งมีการสร้างมูลค่า ค่อนข้างต่ำ ไปสู่ High Value Service แล้วก็ปรับเปลี่ยนแรงงานในประเทศที่มีแค่แรงงานทักษะต่ำไปสู่แรงงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและมีทักษะสูงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนทั้งสองด้านที่กล่าวมานี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ ทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยจะต้องมีความพร้อมเช่นเดียวกัน ทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนในด้านที่3ก็คือการยกระดับศักยภาพและคุณค่าของมนุษย์หรือว่า Human Wisdom ด้วยการพัฒนาทุนมนุษย์โดยเฉพาะการพัฒนามาตรฐานของเยาวชนไทย ยกระดับมาตรฐานทางการศึกษา การผลิตแรงงานป้อนตลาดให้มีคุณภาพสอดคล้องกับตลาดแรงงานและทิศทางการพัฒนาของประเทศ นอกจากการมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาทางเศรษฐกิจและการเจริญเติบโตแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่ไม่สามารถละเลยไปได้เลยก็คือการลดปัญหาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมที่มีความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในเชิงเส้นขนาน เมื่อเศรษฐกิจยิ่งเติบโตมากขึ้นปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วย Thailand 4.0 เนี่ยแหละครับจะต้องมีการกำหนดให้มีการปรับเปลี่ยนด้านที่ 4 คือการรัก รอเรือไม้หันอากาศกอไก่สรศรีกลัน รักสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ อย่างเช่นการลดการปล่อยมลพิษ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมีพื้นที่ทางการเกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน มีระบบการจัดการขยะอย่างยั่งยืนและก็ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าการปรับเปลี่ยนทั้ง 4 ด้านตามวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 นี้ จะมีความครอบคลุมชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย เปรียบเสมือน 4 เสาหลักที่จะสร้างรากฐานให้ประเทศไทยแข็งแกร่งขึ้นมาและสามารถยืนหยัดท่ามกลางกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคงในทุกมิติ หัวข้อต่อมานะครับจะเป็นหัวข้อที่ 3สำหรับวันนี้เรื่องสำคัญเลยครับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื้อหาใจความเนี่ยคุณฟังนี้ละครับ เพื่อให้คุณภาพชีวิตของผู้ที่มีรายได้น้อยดีขึ้น รัฐบาลจึงมีแนวคิดเบื้องต้นนะครับในอันที่จะโอนเงินสวัสดิการของรัฐเนี่ยเข้าสู่บัญชีผู้ที่มีรายได้น้อย โดยกระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยครั้งแรกในปี 2559 ซึ่งพบว่ามีผู้มาลงทะเบียนประมาณ 8 ล้านคนด้วยกัน ต่อมาเมื่อถึงกลางปี 2560 มีการเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมระหว่างวันที่ 3 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2560 เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการจัดสวัสดิการสังคมและบริการภาครัฐ จาก 8 ล้านคนขยับขึ้นมาเป็น 14 ล้านคน ซึ่งเมื่อตรวจสอบคุณสมบัติแล้วเนี่ยพบว่ามีผู้ที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติจำนวนทั้งสิ้น 11 ล้าน4แสนคนด้วยกัน สำหรับเกณฑ์คุณสมบัติที่กระทรวงการคลังใช้ในการพิจารณาผู้ลงทะเบียนนั้นนะครับ จะแบ่งประชากรออกเป็น2กลุ่ม วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สำหรับผู้ที่มีรายได้ ไม่ถึงปีละ 30,000 บาทจะได้รับเดือนละ300 บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้เกินกว่า 30,000 แต่ไม่เกิน 100,000 บาท จะได้รับเดือนละ200 บาท และนอกจากนี้ครับยังได้รับวงเงินสำหรับค่าโดยสารเดินทางค่าสาธารณูปโภคต่างๆได้แก่ค่าก๊าซหุงต้มค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปาเป็นต้น ช่วงปลายปี 2561 นะครับรัฐบาลก็ได้ประกาศมาตรการขยายสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับกลุ่มผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถจะเดินทางไปลงทะเบียนในครั้งแรกได้ อีกทั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนกลุ่มนี้ยังเป็นกลุ่มตกหล่นนะครับที่เข้าไม่ถึงโครงการแล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย ทำให้ข้อมูลผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันไม่สามารถที่จะสะท้อนข้อมูลของผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง จึงจำเป็นต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่ในปี 2565 เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการระบุตัวผู้ที่มีรายได้น้อยและทำให้ฐานข้อมูลของประชาชนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเป็นปัจจุบันมากขึ้น โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 มีกลุ่มเป้าหมายเป็นประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการทั้งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการเดิมและผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์รายใหม่ ปรากฏว่ามีผู้มาลงทะเบียนทั้งสิ้น19,630,000 คน ล่าสุดข้อมูลของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2565 นับ จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2566 นะครับ ปรากฏว่ามีจำนวนทั้งสิ้น 13,220,000 คน จะมีการเปิดรับลงทะเบียนตามโครงการอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและตรวจสอบข้อมูลของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งด้วยเช่นกัน โดยอาศัยเกณฑ์การลงทะเบียนที่มีการปรับใหม่ เปิดให้ลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี เปิดรับลงทะเบียนอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง มีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในปี 2565 จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเดิมใช้ได้ถึงเดือนมกราคม 2566 และเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 1 มีนาคม 2566 ในเดือนมกราคม 2566 เนี่ยนะครับ ผู้ที่ถือบัตรเนี่ยยังได้รับสิทธิ์ต่างๆเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะครับ ได้รับสิทธิ์วงเงินซื้อสินค้าเดือนละ 200-300 บาท ได้รับสิทธิ์วงเงินซื้อสินค้าตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษเฉพาะเดือนมกราคมเดือนละ 200 บาท ได้รับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 3 เดือน 100 บาท เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม 2566 ได้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางซึ่งประกอบไปด้วยค่าโดยสารรถบขส.เดือนละ 500 บาท ค่าโดยสารรถไฟเดือนละ 500 บาท ค่าโดยสารรถขสมก.หรือว่ารถไฟฟ้า MRT BTS หรือ ALR เดือนละ 500 บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ได้รับเงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละ 315 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับการไฟฟ้านครหลวง กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและก็กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเดือนละ 315 บาท ได้รับเงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปา ครัวเรือนละ 100 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับการประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาคที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเดือนละ 315 บาทจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทหลังจากที่ชำระเงินไปแล้วส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการจะต้องเป็นผู้ชำระเองทุกวันที่ 22 ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็สะสมในเดือนถัดไปก็ได้ ได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการเดือนละ200 บาท สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีขึ้นโดยมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้ ต้องการเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงสวัสดิการของสังคมอย่างทั่วถึงเพื่อขจัดปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมอันเป็นวาระสำคัญแห่งรัฐ โดยมุ่งเน้นการขจัดความยากจนอันเนื่องมาจากบริบทของสังคมซึ่งเกิดจากความเหลื่อมล้ำแล้วก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังและถ้าหากว่า ไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจังเนี่ยนะครับก็คาดว่าสังคมไทยเราจะยังคงมีปัญหานี้ต่อไปอีกในอนาคตนะครับ เอาละครับวันนี้เป็นผลงาน3ผลงาน ที่รวบรวมมายังไม่จบนะครับยังมีอีกหลายผลงานเลยทีเดียว ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ